สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จี พี read podcast ก็จะขอทบทวน รีวิวเรื่อง Aphthous ulcer นะคะ ก็คือร้อนในนะ บางคนก็ไม่เคยเป็นเลยนะคะ ซึ่งตัว จี พี เองเนี่ยตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันนะ อันนี้ได้ร่ำเรียนมาตั้งสมัยเป็นนักเรียนนะ ร้อนในก็คือ Aphthous ulcer นะ A P H T H O U S นะคะ ก็ร้อนในเนี่ยเขาก็ มีคนกล่าวไว้นะคะ นะว่าบางคนก็เหมือนไปกินอาหารหมักดอง นอนน้อย พักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยก็เกิดได้ บางคนก็เป็นบ่อยมากๆนะคะ ทีนี้ จี พี ได้ไปอ่านหนังสือนะคะ A to Z นะคะ Dermatology ของรามา แล้วก็สรุปจากหลายๆเล่มนะคะ เขาก็บอกว่า Aphthous ulcer เนี่ยค่ะ ก็เชื่อว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจาก cell mediated immunity ที่ถูกกระตุ้นได้ ก็คืออาจจะเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อย เช่น สมมติว่าเรากินอาหารที่เป็นพวกปลาเล็กปลาน้อย มันก็มีการทิ่ม mucosa ใช่ไหมคะ มิวโค mucosa ที่บุเนี่ยค่ะ ภายในอ่า oral cavity มักพบบ่อยนะคะนะก็บุตามกระพุ้งแก้มตามอ่าอ่า ด้านในนะคะนะลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะแล้วก็ขาดฮอร์โมน ขาดสารอาหารหรือว่าแร่ธาตุบางชนิดอ้อเครียดนอนน้อยก็มีมีกำเริบได้นะคะ บางคนก็เป็นกรรมพันธุ์นะคะ มีติดเชื้อได้ เขาบอกว่า aphthous เนี่ยเวลาตรวจคนไข้เนี่ยต้องดูดีๆนะ คือแบบมันจะแบ่งเป็น simple aphthosis เขาเรียก simple aphthosis ได้ ก็คือเหมือนกับเป็นแผลที่เราก็ดูแบบ common อะธรรมดา เป็นแผลกลมๆ รอยโรค หนึ่งถึงสอง สาม โรคอะไรเงี้ย ก็ปีหนึ่งเกิด หนึ่งถึงสอง สาม ครั้งอะไรเงี้ย พบทั่วไปมามาได้นะ มาบ่อย หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบพวก complex complex aphthous aphthosis เนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามันจะเป็นแผลเรื้อรัง ให้นับให้นับดูว่ามันมีมากกว่า สามรอยโรคนะ แล้วก็จะเจอทั้งปีเลยนะ เจอเยื่อบุเหมือนกันนะ ที่เจอก็เป็นพวกเยื่อบุช่องปากนะคะ อวัยวะเพศนะ ต้องลองหาดูว่าอาจจะเป็น Behçet's disease นะ ไอ บี ดี ก็คือ inflammatory bowel disease vitamin deficiency นะคะ หรือว่าเป็นพวก เอช ไอ วี infection ต้องสงสัยไว้นะ ทีนี้ ตรวจดูนะ แล้วก็คนไข้ก็จะบอก แล้วก็ขอดูหน่อยเนี่ย ก็หยิบไม้กดลิ้นมานะ ดูไฟฉายส่องไปนะ ก็ดูอาจจะมีกรงกระพุ้งแก้มอยู่ตรง ริมฝีปากด้านในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูก็จะเป็นแผ่น ก็จะเป็นแบบแผลเนี่ย แผลก็จะเป็นรูปร่างกลมหรือรีนะ คลุมด้วย มันจะมี ลักษณะเป็นแผ่นบางครีมสีขาวนะ เป็นสีครีมหรือสีขาว แล้วก็ขอบขอบเนี่ยก็จะแดง เขาบอกว่าจะเจ็บ เจ็บปวดนะ เจ็บ เจ็บมากนะคะ บางคนเนี่ย คือมันก็จะเป็นตรงไอ้ตรงลำคอได้ เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็จะบอกมาว่าเหมือนกลืนแล้วเจ็บประมาณนี้ค่ะ เจ็บ ก็ลองลองส่องดูนะคะนะ อาจจะเจอข้างลิ้นอะไรเงี้ยนะบางคนก็เจอในเยื่อบุทางเดินอาหารได้นะ ทีนี้วินิจฉัยถ้าเอาจริงๆเนี่ยเราก็จากการตรวจร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดจะเอาส่งตรวจเนี่ยมันก็จะมีต้องไปแยกโรคกับพวก herpes simplex นะ ถ้าสงสัยพวกนั้นก็ต้องไปทำ Tzanck smear นะคะ หรือว่าจะทำ พี ซี อาร์ herpes ก็ได้นะค่ะ แล้วก็การรักษาถ้าเราดูแล้วว่ามันมันเป็นแค่ simple aphthosis เนี่ยค่ะ พวกนี้ก็จะให้เป็นอ่าเป็น topical steroid ไปก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที เอ oral paste นะ oral บี ไอ ดี ไปนะคะอืมหรือไม่ก็อาจจะให้เขาก็ลองดูว่าสาเหตุเป็นจากอะไร เช่นช่วงนี้เครียดพักผ่อนน้อยดื่มน้ำน้อยก็อ่าก็อธิบายคนไข้ไปแล้วก็ชี้แจงไปนะคะ โอเค เดี๋ยว จี พี ก็ขอไปดูคนไข้ก่อนนะคะ